พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวง เล่มที่ 20 หน้าที่ 74 ข้อที่ 309 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขของคฤหัสถ์ หนึ่ง สุขเกิดแต่บรรพชา หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขเกิดแต่บรรพชาเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ กามสุข หนึ่ง เนกขัมมสุข หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ เนกขัมมสุขเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขเจือกิเลส หนึ่ง สุขไม่เจือกิเลส หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขไม่เจือกิเลสเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขมีอาสวะ หนึ่ง สุขไม่มีอาสวะ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขไม่มีอาสวะเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขอิงอามิส หนึ่ง สุขไม่อิงอามิส หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขไม่อิงอามิสเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขของพระอริยเจ้า หนึ่ง สุขของปุถุชน หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขของพระอริยเจ้าเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ กายิกสุข หนึ่ง เจตสิกสุข หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ เจตสิกสุขเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขอันเกิดแต่ฌานที่ยังมีปีติ หนึ่ง สุขอันเกิดแต่ฌานที่ไม่มีปีติ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขอันเกิดแต่ฌานไม่มีปีติเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขเกิดแต่ความยินดี หนึ่ง สุขเกิดแต่ความวางเฉย หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขเกิดจากการวางเฉยเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขที่ถึงสมาธิ หนึ่ง สุขที่ไม่ถึงสมาธิ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขที่ถึงสมาธิเป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขเกิดแต่ฌานมีปีติเป็นอารมณ์ หนึ่ง สุขเกิดแต่ฌานไม่มีปีติเป็นอารมณ์ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขเกิดแต่ฌานไม่มีปีติเป็นอารมณ์ เป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขที่มีความยินดีเป็นอารมณ์ หนึ่ง สุขที่มีความวางเฉยเป็นอารมณ์ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขที่มีความวางเฉยเป็นอารมณ์ เป็นเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้ สองอย่างเป็นไฉน คือ สุขที่มีรูปเป็นอารมณ์ หนึ่ง สุขที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขสองอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาสุขสองอย่างนี้ สุขที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ เป็นเลิศ